ถ้ารู้สไตล์ช้างทองนะครับเวอร์ชันใหม่ๆของช้างทองไม่มีลดสเปคมีแต่เพิ่มสเปคจะไม่เพิ่มราคา
อืม
แต่จริงๆตัวเนี้ยอย่างที่บอกเราขายหัวไอ้เขียวฟ้าเราอ่ะหัวแปดสิบบาท จริงๆนี้ก็ต้องก็ไปต้องแพงขึ้น ทำไมเซอร์ไพรส์ลูกค้าปลายปีครับถือว่าเป็นของขวัญลูกใหม่แล้วก็จะมี การเปิดตัวโรงงานใหม่อีกรอบหนึ่ง
สายไฮดรอลิกกับสายพ่นยาธรรมดา มีสายพ่นยาธรรมดาให้ลูกค้าเปรียบเทียบไหม
ดีกว่าเรื่องสายไฮดรอลิกเนี่ยที่เราลืมไปเลยว่าพัง ล่าสุดที่ลูกค้ามาขอซื้ออะไรไม่คืออะไรหาย
อืม
เออพูดตรงเลยหายไม่มีคำว่าพังครับสี่ห้าปีถ้ารู้จักล้างล้างระบบคือเอาน้ำล้างระบบน้ำเปล่าล้างระบบไม่มีคำว่าพังครับผมบอกเลย แต่สายพ่นยาให้มากสุดในปีเดียว จริงๆไม่เชื่อไปพิสูจน์เลยว่าจริงไหมหมื่นสี่พันเก้าร้อย แปดเมตรปีแปดเมตรสี่สิบแปดหัวฉีด ลองหาดูนะครับหาดูเช็คให้ทั่วเช็คให้ทั่วประเทศเลย
โอ้คุ้มมาก
มีอย่างนี้ไหม
คุ้มมาก คุ้มมาก
แปดเมตรสี่สิบแปดหัวฉีด เราไม่ได้โม้ครับคุณจะได้อย่างนี้เลยพร้อมสลักพร้อมยอย
อืม
เนี่ยครับ
แต่ถ้าลูกค้าแบบว่าเออแปดเมตรมันกว้างไปสามารถพับลงมาได้มันเป็นหกเมตร
ตัวตัวปีแปดเมตรเนี่ยมันมีสามเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันแปดเมตรอย่างนี้เลยนี่เราพับข้างเดียวก่อนนะ เนี่ย เนี่ยถ้าพับสองข้างก็เป็นหกเมตร
พับอีกก็อยู่ที่สองเมตร
ใช่หรือว่าจะเลือกพับข้างเดียวก็ได้เพราะถามว่าทำไมอย่าลืมว่าตอนชิดคันนาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นึกออกไหม
หนาห้าชั้นนะยังสู้ไม่ได้เลย
โอ้บางอย่างเงี้ยเรียกว่าบางก็คือเป็น
อันนี้หนาห้าชั้น
ใช่เป็นสายพ่นยาธรรมดาหนาห้าชั้นนะครับแต่สายนี้สายไฮดรอลิกก็รู้อยู่ข้อความหนาความแน่นของมัน
ดูนะ อันนี้ยังไม่ได้ผ่าออกมาดูผ่าก็ก็กินมันก็แพ้ตอนนี้อยู่ดี
ไฮดรอลิกเนี่ยกินขาดเพราะมันรับแรงดันได้สูงกว่า
อืม
นั่นแหละครับแต่ว่าทำไมต้องใช้สายไฮดรอลิกเพราะปั๊มไดอะแฟรมแรงดันดีกว่าครับนี่ครับ
หกเมตร
เลือกจะเลือกพับข้างเดียวก็ได้ถามว่าทำไมตอนเข้าข้างแปลงเห็นไหมข้างแปลงฝั่งซ้ายกลางไม่ได้แล้วก็กลางเข้าฝั่งขวาก็ได้
โอ้คุ้มมากสองเมตร แต่ถ้าลูกค้าว่าพับเก็บสองเมตรมันยังกว้างไปเรามีตัวพับเก็บเมตรห้าสิบก็มีก็แจ้งเซลล์ได้เลย
ความพิเศษของตัวหนึ่งหัวหนึ่งหนึ่งจุดเนี่ยมีสามหัวหรือว่าแปดเมตรสิบหกสี่สิบแปดหัวฉีดเนี่ยทุกหัวนี่เรามีกองนะอ่ะแกะแกะหัวสีฟ้ายังอ่ากองนะครับกองสีแดงนะ
นี่กอง ถอดมาล้างได้เวลามันตัน
อ่าถอดล้างได้ตรงนี้ครับมีโอลงโอลิงนะครับระวังหายนะพูดตรงเลยลองดูหัวอื่นนี้มีไหม นี่ครับมีกองทุกหัวนะครับ
โห คุ้มมาก
เนี่ย
ดู
ถอดมาล้างได้นะแนะนำให้ถอดล้างนะครับผมเพราะบางทีเราไปดูดน้ำพวกตะกอนตะกอน
ปรับได้สามละอองมีกองในหัวฉีดทุกตัว
แล้วส่วนตรงนี้คือเราเราเปิดเปิดเพื่อไล่น้ำไล่อากาศนะครับแล้วก็เพื่อเอาพวกเศษ
เนี่ยน้ำจะออก
เศษเอ่อเศษตะกอนยาเศษตะกอนดิน
อ๋อตอนตอนที่ทำเสร็จแล้วเออ
ใช่ก็คือล้างระบบก็เรียกว่าอย่างนั้น
อ๋อตัวล้างระบบตัวนี้ด้วยโอ้แถมไปอีกสุดยอดเลย
ใช่ เพราะคือการเปิดปิดอ่ะมันเป็นแก๊กๆของมันอยู่แล้วอ่านึกออกไหมครับ
มองใต้ก้นถังด้วย
นี่กองใต้ต้นถังครับนี่ใสๆอย่างนี้เลยแล้วก็มีกองที่ฝาถังด้วย
กองฝาถังอีก
กองฝาถังนี่อย่างนี้เลยครับอันนี้เราเติมน้ำนะเมื่อกี้นั่นแหละ
โอ้โหสุดยอด สุดยอดได้ยังระบบน้ำวน
โอ้ อ่าเปิดแล้วเนี่ยครับเห็นไหมครับการเคลื่อนไหวคือมันมันมันจะดูดน้ำแล้วก็พ่นมาจากข้างล่างถามว่าพ่นจากล่างคืออะไรเพราะน้ำยาส่วนใหญ่ไปตกตะกอนอยู่ข้างล่าง ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำและเกิดการผสมน้ำยา ไม่ได้พ่นจากข้างล่างอย่าเรียกระบบน้ำวนครับผมพูดตรงเลย
ค่ะ พ่นแค่นี้ได้
โอ้
ลูกค้ารีบมาซื้อเลยเฮียเปียกหมดละ
อย่าลืมนะโปรผมก่อนที่ผมจะปรับราคาขึ้น อ่านี่ครับ นี่คือมันพ่นจากข้างล่างนะครับอย่างนี้เลย แรงขนาดนี้ไม่ผสมน้ำยาได้ไง นี่เมื่อกี้ไม่ได้ด้วย โอ้จะสามเมตรนะลูก
เออดูดิดูดิ สวยงามมาก
ไม่รู้ว่าช้างทอง แต่ละปีจะเพิ่ม option และไม่เพิ่มราคา
ปิดเลยปิดเลย
นะครับและไม่เคยลดสเปคเหล็กลงด้วยพูดตรงเลย อันไหนดีอยู่แล้วคงไว้อันไหนสามารถอัปเกรดขึ้นได้ก็อัปเกรดให้ลูกค้าเพิ่มในแล้วนะครับมีสามร้อยลิตรถังสีเหลืองสี่ร้อยลิตรถังสีเทาลัมโบหกร้อยลิตรถังสีเหลืองแปดร้อยลิตรพันลิตร ทุกรุ่นเลือกสีได้หมดเลย
เนี่ยตัวนี้นะคือละอองแต่ละอันเนี่ยมันจะออกไม่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันถามว่าถ้าแนวโค้งๆเนี่ยก็เป็นตัวนี้
อ่า
อ่าตัวนี้จะเป็นคล้ายๆหัวรุ่นเก่าหัวรุ่นตัว V ตัวเขียว
อ่าโอเค
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ
ทองเหลืองอยู่นี่
แล้วลองเหลืองเป็นอย่างนี้ นะครับก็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 เหมือนกัน
อันนี้มันจะได้สองแบบไง
เนี่ยครับ
ทองเหลืองก็จะได้สองแบบเป็น two way ตัวนั้น
ใช่ครับ ครับ
อืม
อ่า ดูภาพรวมก่อนดูภาพรวมก่อน ของของอย่างเนี้ยไม่หลุดยี่สิบล้านตอนนี้แล้วก็มีอีกสามสามโดมให้ท่านเลือกอีก คำว่าเยอะมันเยอะแค่แค่ไม่กี่เดือนนะครับผมบอกตรงเขาตอนลูกค้าแห่มาเราขายทั่วประเทศ เราลืมเราส่งทั่วประเทศ อ่าปีที่แล้วเราปิดจ็อบเกือบสองร้อยล้านนะครับ นะครับอ่านี่ครับตัวนี้เป็นหนึ่งพันลิตรครับ หัวปีกขีด ตัวนี้เป็นปีกสิบสองเมตร
สิบสองเมตร
ใช่ครบเวอร์ชั่นเลย แล้วก็ถังรูปแบบโอ้อย่างดีครับล็อกได้
แต่พันลิตรจะได้ถังอย่างดี
อ่าใช่
เราเคยรีวิวไปแล้วเดี๋ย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 วเราจะดูบรรยากาศ
นี่ก็มี น้ำล้างมือนะครับซ้ายขวาเลยใช่
สองข้างเลย เออสิบสองเมตรเนาะอันนี้พันลิตรสิบสองเมตร
ใช่ตัวนี้ก็เป็นพันลิตร แปดเมตรกว้างเกือบสองเมตร
เฮียสิบสองเมตรแล้วมันกี่หัวฉีดอ่ะ
โอ้ จากยี่สิบห้าคูณสามเจ็ดสิบห้าหัวฉีด
โอ้โหหนึ่งพันลิตรเจ็ดสิบห้าหัวฉีด
ใช่ อย่าลืมนะ
โอ้
เราให้ราคาเก่าแค่ช่วงนี้นะเราย้ำเลยนะแค่ช่วงนี้ช่วงนี้คือเราประกาศปุ๊บ เอาง่ายๆพันลิตรแต่ละลิตรเนี่ยเรามีสต็อกเยอะเราให้ อย่างละห้าสิบตัวแล้วกัน